รายได้เนี่ยมันแบ่งเป็นสองฝั่งใหญ่ๆ ฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้เขาเรียก Active income เป็นรายได้แบบที่ต้องลงมือทำต้องไปทำงานไปขายของต้องไปเปิดร้าน แล้วส่วนฝั่งขวาฝั่งขวานี่คือ Passive income ก็คือเป็นรายได้ที่มันเกิดขึ้นได้เอง ไม่ต้องทำงานก็ได้ แต่ว่ารายได้ยังวิ่งอยู่อย่างเช่นถ้าเปรียบเทียบกันง่ายๆก็คือฝั่งซ้าย Active income ก็คือเหมือนก๊อกน้ำที่เราไปเจอตามกดค้างไว้น้ำไหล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 ลงมา พอเราเอามือออกมันก็เด้งออกน้ำก็หยุดอ่ะอันนี้ก็คือรายได้ที่แบบคุณจะต้องแบบลงมือทำก่อนเพื่อที่จะได้เงินมา ส่วน Passive income ฝั่งขวาเนี่ยก็คือรายได้ที่มันหมุนเวียนสร้างสร้างรายได้ให้เราทุกเดือนโดยที่เราไม่ต้องไปทำงานเหมือนก๊อกน้ำที่เขาไปทำ system แบบยกขึ้นหรือว่าหมุนก๊อกน้ำที่หมุนแล้วก็น้ำก็ไหลลงมาตลอด อันนี้ก็เรียกว่า passive income คืออ่ะสรุปต่อรายได้เรามีสองฝั่งสองฝั่งนะคือฝั่ง active income คือต้องทำงานก่อนแล้วได้เงิน ฝั่งขวาคือ passive ไม่ต้องทำงานก็ได้เงิน เราก็จะได้ยินคำกล่าวพูดอยู่หลายครั้งว่าอย่าทำงานเพื่อเงิน แต่จงใช้เงินทำงาน หรืออย่าให้เงินเป็นนายเรา ให้เราเป็นเจ้านายของเงิน ฝั่งของ active income กับ passive income แยกออกชัดเจนทำงานก่อนได้เงิน ไม่ต้องทำงานแล้วแต่ว่าเงินก็ยังได้อยู่ ซึ่งใน สองฝั่งรายได้เนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็นงาน สี่ ประเภท หรือเงิน สี่ ด้าน ซึ่งประกอบด้วยฝั่งของ E คือ employee คือพนักงานประจำตัวที่ สอง ที่อยู่ในฝั่งของ active income เช่นเดียวกัน S ก็คือ self employed คือธุรกิจส่วนตัวเดี๋ยวที่มาดูฝั่งฝั่ง passive income บ้างฝั่ง passive income เนี่ยหลังจาก E S ฝั่งซ้ายแล้วก็จะมาเป็น B ตัว B ในฝั่งขวาคือ business owner คือการเป็นเจ้าของธุรกิจมันวัดกันตรงนี้ self employed กับ business owner คือถ้า self employed หยุดหยุดงานหายไปปีหนึ่งธุรกิจอยู่ไม่ได้แน่นอน แต่ถ้า business owner เนี่ยถ้าไม่ทำงานปีหนึ่ง system ยัง run อยู่รายได้ก็ยังคงอยู่อีกตัวหนึ่งในฝั่งของ passive income B ลงมาข้างล่างก็เป็นตัว I คือ investor ก็เป็นสิ่งที่แบบทุกคนอยากเป็นทุกคนใฝ่ฝันเป็นนักลงทุน คือที่ง่ายที่สุดก็คือคุณหาเงินหาเงินให้มากพอเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยบริหารเงินและย้ายฝั่งย้ายฝั่งของเงินไปสู่ฝั่งขวา ทั้งหมดทั้งมวลต้องอาศัยเรื่องอะไรบ้างก็คือเรื่องของความรู้เรื่องการจัดการเรื่องเงินว่าหาเงินยังไง หาเงินแล้วก็บริหารเงินยังไงใช้เงินยังไง แล้วก็เก็บเงินยังไง เอาเงินไปไว้ตรงไหนทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็จะพาเขาไปสู่ว่าแล้วหาเงินแบบไหนว่าเร็วที่สุด คือผมก็ยังไม่เห็นอาชีพไหนที่มันหามีโอกาสหาเงินได้หลายเท่าในเวลาอันสั้นเท่ากับเทรดเดอร์นั่นแหละครับเพราะว่าตลาดที่เราเทรดกันอยู่มี leverage เนาะอย่างสมมติหนึ่งต่อพันก็คือหมายความว่าทุนแรงคุณไปพันเท่าอ่ะถูกไหมหนึ่งต่อแปดแปดแปดก็ทุนแรงคุณไปแปดร้อยกว่าเท่า ซึ่งหมายความว่าคุณมีโอกาสโอกาสอยู่ตรงหน้าแล้วนะว่ามีโอกาสที่ทำเงินได้หลายร้อยเท่าหรือพันเท่า สิ่งที่คุณต้องมีคืออะไรความรู้ความเสี่ยงมีไหมมีครับความเสี่ยงมีอาชีพอื่นมีความเสี่ยงไหมมีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณมองเห็นโอกาสนะอาชีพเทรดเดอร์มันก็มันทำให้เราหารายได้ได้เยอะได้เร็วนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปสู่ฝั่งฝั่งขวาฝั่งของ passive income ได้เร็วจริงๆ ขอให้ทุกท่านหลังหวังหวังว่าจะได้ประโยชน์จากที่วันนี้เรานั่งคุยกัน แล้วก็ไปวางแผนดูว่าตัวเองแบบออกแบบชีวิตเรายังไงมันมันทำได้มันวางแผนชีวิตตัวเองได้นะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราอาจจะยังไม่ได้วางแผนหรือหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้วางแผน เพราะว่าปลายทางเนี่ยคุณจะอยู่แบบไหนอีกห้าปีสิบปีคุณจะอยู่แบบไหน หรือคุณเกษียณจากงานแล้วคุณจะเกษียณแบบไหนเกษียณด้วยตัวเอง หรือเกษียณเพราะว่าอายุแต่ถ้าเกษียณด้วยอายุหลังจากนั้นคุณจะทำยังไงจะมีชีวิตแบบไหน เป็นเรื่องที่คุณควรจะต้องไปคิดต่อแล้วก็วางแผนให้ดีก็ขอให้ทุกคนวางแผนชีวิตได้ดีขึ้นกว่าเดิมทุกๆคนสวัสดีครับ วันหนึ่งคุณเสียใจอ่ะคุณเสียใจแบบ ร้องไห้บนรถเบนซ์ดีกว่าไปนั่งร้องไห้อยู่ข้างถนน